สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสี่ แล้วครับท่านผู้ชม เป็นวันเสาร์ครับได้หาโอกาสมาหา อะไร รีวิวนะครับ <laughs> ไม่ได้ได้รีวิวมาหลายวันแล้วครับท่านผู้ชม คิดถึงท่านผู้ชมมากครับ วันนี้ก็ได้ ที่นั่งนะครับเขาเรียกว่า ภาษาพื้นเมืองเขาเรียกว่าตังครับ ตังตังไม้ครับเป็นไม้ เป็นไม้จามจุรีนะครับไม้ฉำฉานะครับ เขาขายก็ติดราคาไว้เท่าไหร่นะครับ นี่ท่านผู้ชม ราคาสี่สิบห้าบาทนะครับก็ถือไม่แพงครับนี่สี่สิบห้ากับหัวกับท้ายแล้ว <laughs> สี่สิบห้าบาทครับ ก็ถือไม่แพงนะถ้าเป็น ถ้าเป็นประเภทเป็นไม้สักนะครับ ไม้สักที่ เขาเรียกไม้สัก เอาไปไม้สักมาทำนะครับไม้สักอ่อนนี่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่พอดีไม่มีจะใช้ครับ ก็ต้องใช้ไม้จามจุรีเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม ราคาถูกหน่อยแต่เราก็ต้องมาทาสีเอาครับถ้าเป็นไม้ เป็นไม้ไม้สักที่เขาเอาไปไม้สักทำนี่ก็ถือว่าทนอยู่ครับราคาก็ประมาณ ไม่น่าไม่ถึงร้อยนะครับถ้าถ้าไปซื้อก็ไปซื้อแถวจังหวัดแพร่นะครับแต่เราไม่ได้ไปนะครับ ก็ต้องซื้อจากตัวนี้มาใช้ก่อนก่อนจะใช้เราก็ ใช้ สีทาครับมันจะมีสีไม้นะครับท่านผู้ชม สีน้ำมันทาไม้ตราเนี่ยครับตราหัวสิงห์เนี่ยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ราคาขวดละสี่สิบ สี่สิบห้าบาทนะครับซื้อ แปรงส่วนแปรงก็ซื้อมา แปรงนี่แพงหน่อย <laughs> แปรงนี่ก็สามสิบบาท นะครับ <laughs> ต้องต้องอย่างนี้ครับ ถึงแม้จะเป็นไม้สักก็ต้องต้องทาอยู่ครับแต่ไม้สักเขาจะทนกว่านะครับ ทาเพื่ออะไรทาเพื่อ เพื่อมาให้มอดกินนะครับมอดเขาชอบมากนะครับ ส่วน ตะปูตอกก็ เราก็มาตอก ตอกซ้ำเอาก็ได้ครับเพราะว่าเขาตอกมาดูๆแล้วไม่ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ครับเราก็มาตอกซ้ำเอาครับแล้วแล้วเรา รอทาสีก่อนครับ ทาสียังไงนะครับท่านผู้ชมมาดูครับผมก็เท สีลงแล้วนะครับตรงนี้ครับ มาดูครับว่าเราทำกันอย่างไรครับโอ้เสียงลายเข้าครับ ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับเรามาทากันดูครับ ติดไมค์ก่อนครับ ใช้สายไมค์สั้นไปครับ ทำเป็นว่า ยก ขวดทาสีมาด้านนี้ เราทาก็ทาด้านในก่อนนะครับ ทาด้านในตรงนี้นะครับท่านผู้ชมเทคนิคในการทานะครับ ทาด้านในเสร็จแล้วทาด้านในเรียบร้อยแล้วก็หมุนมาครับหมุน หมุนมาด้านนี้ครับ มาด้านนี้ก็ทาด้านในครับ ทาให้ ก็ ทาช้าๆนะครับเพื่อให้น้ำ สี ไม้เข้ากับเนื้อไม้เพื่อไม่ให้มอด มอดเขามาเกาะกินเนื้อไม้เราครับ แต่ถ้าเราได้ไม้สักมาก็ดีครับจะได้ทนครับ เราก็ ซื้อเก้าอี้ อย่างนี้ก็มาทำงานประเภทว่า ทำงานช่างนะครับ นั่งยองๆนะครับท่านผู้ชม มันก็สบายตัวดีครับ เราทาแบบนี้ครับทาด้านในครับหมุนมาหมุนมาครับ ทาด้านในเสร็จแล้วก็ เราจะมาเก็บด้านนอกตรงนี้ครับ ด้านติดกับตัวเรานะครับ จุ่มเข้าไป แต่ ขวดน้ำยาตัวนี้สีตัวนี้น่าจะจะใช้ได้นานอยู่นะครับ ไม่น่าจะหมดนะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับท่านผู้ชม เก็บไว้ใช้ทาไม้ ไม้งานอื่นต่อไป ทาแบบนี้ครับท่านผู้ชม แต่เจ้าแปรงตัวนี้ผมยังไม่รู้วิธีนะเวลา เวลาใช้เสร็จแล้วเขาจะแข็งนะครับตัวนี้เขาจะแข็ง จะลองเอา น้ำมันเบนซินลองล้างดูครับว่าใช้ได้หรือเปล่าถ้า น้ำมันเบนซินล้างไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ใช้ไงก็ทิ้งไปนะถ้าใช้ไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่มี น้ำมันอะไรอะ เราไม่มีทินเนอร์ครับ อาจจะใช้ทิ้งก็ได้ครับไม่เป็นไรครับเพราะว่า เราใช้ครั้งเดียวก็พอแล้วนะครับ อ่าทาให้ครบครับ นี่ครับทาด้านนี้ อ่าเช็คเช็คดูครับเช็คด้านข้างดูอ่า ถ้าเขา ทาไม่หมดก็ต้องทาให้ครบครับอ่าเช็คดูครับ ทารอบเดียวน่าจะใช้ได้แล้วครับ เสร็จแล้วเราก็มาทาด้านบนครับ ทาแบบนี้ครับ อ่าทาแบบนี้ ก็จะมีสองแบบนะครับท่านผู้ชมแบบสูงกับแบบเตี้ยอันนี้แบบเตี้ยครับ พอดีผมใช้งานแบบเตี้ยครับแบบสูงเป็นสูงเกินไปครับ สำหรับเรามานั่งใช้ทำงานทำงานช่างนะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้ผมซื้อมาก็หมดสภาพแล้วครับเจ้าตัวนี้นะครับ อันนี้ก็ไม้ชำฉาเหมือนกันครับไม้จามจุรีผมก็ จะหมดสภาพแล้วครับซ่อมมาหลายทีแล้ว <laughs> หลวมแล้วครับ ก็ถือได้นานอยู่ครับใช้มาประมาณสักเกือบสองสามปีแล้วครับถือว่าคุ้มอยู่ครับ เอามาทาตัว ตัวที่สองครับ น้ำยาเริ่มหมดแล้วครับ เสียลงไปอพอปิดไว้ มาทาตัวที่สองครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมจนกว่าเขาจะเสร็จนะครับ นี่ครับเทคนิคการทาก็ทาด้านในก่อนนะครับท่านผู้ชม แบบนี้ครับ ทาด้านในไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะเสร็จงาน ก็เดี๋ยวผมคงจะทำตัวที่สองต่อไปครับ ทำตัวที่หนึ่งก็เสร็จไปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็คงจะ ลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับกดแชร์ครับกดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทยทั่วประเทศไปก่อนนะครับ กดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมด้วยเนอะครับวันนี้ก็เอาภาษาเมืองลานาอู ตบท้ายหน่อยบ๊ายบายครับ <laughs>